ติดทุกเสียงแซกโซโฟนของเขา
ฮะ
ที่เขาเป่าออกมา พี่จะสังเกต musical ในตัวเขาของ
พยายามจะทำเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลง แต่มันก็เสร็จไม่ทัน คนอื่นช่วยบ้างคนพี่ๆช่วยบ้าง จนวันเนี้ย2 ปีมัน
จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอได้ทุกอย่างยอมทนอ้างว้างยอมที่อยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้งใจที่ฉันมี เพราะรักของฉันนั้นมันมี เก็บไว้ ให้เพียงแค่เธอ ที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอได้ทุกอย่าง